สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ สิบสองถึงสิบแปด ธันวาคมให้ฟังกันนะคะ ว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่องสาม ช่องเจ็ด และก็ช่องวัน สามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรารับชมกันค่ะ เรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารก่อนแล้วกันค่ะ เริ่มจากช่องเจ็ดค่ะเป็นละครเรื่องเคหาสน์นางคอยค่ะเปิดตัวสองตอนแรกนะคะอยู่ที่ สองจุดแปด เท่ากันทั้งสองตอนเลยค่ะในส่วนช่องสามค่ะเป็นละครเรื่องลายกินรีค่ะก็เสนอไปสองตอนสุดท้ายโดยเรตติ้งตอนก่อนจบนะคะอยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะแล้วก็ขยับขึ้นไปปิดตอนจบอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ค่ะและสำหรับคืนวันจันทร์นี้แฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมละครรีรันเรื่องสร้อยสบันงาโดยเริ่มรีรันคืนนี้เป็นตอนแรกค่ะและสำหรับละครช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็เป็นละครเรื่องดงดอกไม้สำหรับตอนที่สี่และห้าค่ะได้เรตติ้ง หนึ่งจุดหก แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ทางด้านช่องเจ็ดค่ะเป็นละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วออกอากาศเป็นตอนที่ สิบห้า และ สิบหก ค่ะได้เรตติ้ง สี่จุดสอง และ สี่จุดสี่ ค่ะและสำหรับละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงก็เหลืออีกเพียงแค่สองตอนสุดท้ายก็จะจบในคืนวันพฤหัสนี้แล้วนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเป็นละครชุดใหม่เรื่องขวางทางปืนโดยเริ่มตอนแรกคือวันพุธที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้แฟนละครช่องเจ็ดก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ สำหรับช่องสามค่ะเป็นละครรีรันเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ สิบ และ สิบเอ็ด ค่ะได้เรตติ้ง หนึ่งจุดแปด เท่ากันทั้งสองตอนค่ะในส่วนช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็เป็นละครรีรันเรื่องเลือดข้นคนจางค่ะออกอากาศเป็นสองตอนสุดท้ายโดยเรตติ้งตอนก่อนจบอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ และปิดตอนจบไปที่เรตติ้ง หนึ่งจุดสาม ค่ะและสำหรับละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็เป็นละครรีรันเช่นเดียวกันค่ะเรื่องใต้ล่าค่ะโดยจะเริ่มรีรันตอนแรกคืนวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ทางด้านช่องเจ็ดค่ะเป็นละครรีรันเรื่องแม่เบี้ยค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ สี่ ห้า และ หก ได้เรตติ้ง สองจุดสาม เท่ากันทั้งสามตอนเลยค่ะส่วนทางช่องสามนะคะก็ยังคงเป็นละครรีรันต่อเนื่องเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ค่ะตอนที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ ค่ะได้เรตติ้ง สองจุดสี่ สองจุดสาม และก็ สองจุดศูนย์ ค่ะและสำหรับเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ก็เหลืออีกเพียงแค่สองตอนสุดท้ายซึ่งจะจบในคืนวันพฤหัสที่จะถึงนี้แล้วนะคะและหลังจากนั้นเราก็มาชมละครรีรันเรื่องสร้อยสบันงาโดยชมกันแบบยาวๆได้ทุกวันเลยค่ะแฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรามาเปรียบเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ช่องเจ็ดค่ะเป็นละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะออกอากาศทั้งสัปดาห์ตอนที่ สิบสามถึงสิบหก ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ สี่จุดเจ็ด ในตอนที่ สิบห้า เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่องสามค่ะเป็นละครรีรันเรื่องพ่อครัวหัวป่าค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ หกถึงเก้า โดยทั้งสัปดาห์เรตติ้งสูงสุดที่ สองจุดเก้า ในตอนที่ หก เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะและในส่วนละครช่องวันสามสิบเอ็ดก็เป็นละครเรื่องซิ่นลายโส้ค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ หกจุดเก้า ในตอนที่ สามสิบเก้า เมื่อวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ สิบสองถึงสิบแปด ธันวาคมค่ะ อันดับที่สามค่ะเข้ามาใหม่นะคะซึ่งก็คือละครเรื่องลายกินรีค่ะออกอากาศทางช่องสามนะคะได้เรตติ้ง สองจุดเจ็ด ในตอนที่ สิบหก หรือตอนจบนั่นเองค่ะ อันดับที่สองค่ะเข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกนะคะเนื่องจากว่าเป็นละครชุดใหม่เรื่องเคหาสน์นางคอยค่ะออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะได้เรตติ้ง สองจุดแปด ในตอนที่หนึ่งและก็สองค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงออกอากาศทางช่องเจ็ดค่ะได้เรตติ้ง สี่จุดสี่ ในตอนที่ สิบหก ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่สามค่ะคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครรีรันเรื่องพ่อครัวหัวป่าค่ะออกอากาศทางช่องสามนะคะได้เรตติ้ง สองจุดเก้า ในตอนที่หกค่ะ อันดับที่สองค่ะคงที่เช่นเดียวกันนะคะก็คือละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะได้เรตติ้ง สี่จุดเจ็ด ในตอนที่ สิบห้า ค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอีกเช่นเดียวกันค่ะนั่นก็คือละครเรื่องซิ่นลายโซ่ค่ะออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะได้เรตติ้ง หกจุดเก้า ในตอนที่ สามสิบแปด แล้วก็ สามสิบเก้า ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ